เจเคโนสวัสดีค่ะ ลดราคาแล้วค่ะที่ดินแปลงนี้นะคะ เนื้อที่ขนาด หก ไร่ สาม งาน เจ็ดสิบหก ตารางวาค่ะ ราคายกแปลง สี่ล้านสองแสนบาท ที่ดินวิวภูเขาติดทางสาธารณประโยชน์ อยู่ที่เขาขลุงจังหวัดราชบุรีค่ะ บนพื้นที่มีบ้านน็อคดาวน์หนึ่งหลังนะคะ มีบ่อน้ำขนาดหนึ่งไร่ด้วย วิวภูเขาสวยๆ ทางด้านหน้าแปลงและหลังแปลงเลยทีเดียวค่ะ มีต้นไม้ป่าหลากหลายชนิด เช่นต้นพยุงและต้นกระถินป่านะคะ อยู่ติดทางสาธารณประโยชน์ สามารถทำเป็นลานกางเต็นท์ได้ อยู่ใกล้ครัวลุงรง สาม กิโลเมตร ห่างจากตลาดโพธาราม สิบห้า กิโลเมตร ห่างจากตลาดบ้านโป่ง ยี่สิบ กิโลเมตรค่ะ สนใจนัดชมแปลงจริง ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ เจเคโนใส่ข้อมูลไว้ให้ท่านเรียบร้อย ควรนัดหมายไปชมแปลงจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเอง สวัสดีค่ะ